หนึ่งที่ดินและบ้านสวัสดีค่ะ วันนี้เรามีที่นาสวยๆจากจังหวัดชัยนาทมาฝากไว้อีกแปลงค่ะ เป็นที่นาที่อยู่ในหมู่บ้าน มีเพื่อนบ้านรายล้อม พิกัดอยู่ที่ตำบลไพรนกยูง อำเภอหันคา จังหวัดชัยนาท เป็นที่ดินโฉนดนสสี่จค่ะ จำนวน สิบแปด ไร่ ขายไร่ละ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาท ฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์ค่ะ เห็นวิวเขาสวยๆ ติดถนนอยู่ในหมู่บ้าน ผืนนาเป็นพื้นที่ราบเรียบเสมอกัน ด้านหน้าแปลงติดกับถนนลาดยางในหมู่บ้าน น้ำไฟฟ้าพร้อมหน้าแปลง ตอนนี้เจ้าของปลูกข้าวอยู่นะคะ สนใจสามารถนัดชมหรือจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า สี่ หนึ่ง สอง เก้า แล้วฝากกดติดตามช่องเพื่อจะได้รับชมแปลงใหม่ๆ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ